ทำอะไรวะไอ้หนุ่ม
ถ่ายคลิปไว้คุยงานน่ะมันจะได้รู้มันจะได้จำได้
คุย คุยงาน
เราคุยเสร็จเราจะมาดูย้อนหลังไงไม่ได้เห็นว่าเราทำอะไร คุยอะไรกันไว้
เออแล้วแล้วเรา โอ้อ๋อบันทึกไว้
บันทึกไว้
เอ๊ะไอ้เหี้ย อี พี ที่สี่เราจะทำอะไรกันดีวะกูก็คิด
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า เราต้องทำอะไรที่ถ่ายคลิปที่แบบแนวอะไรใหม่ๆบ้างก็คือกูว่า ทำแนวพวกเนี้ยเขาทำกันมาแล้วเขาทำกันในควักแล้ว
เออ
เนสเล่นะทำมาแล้วนะ โอฮาน่าเขาทำมาแล้ว
เราว่าเราต้องฉีก
แนวฉีกมันก็มีเยอะ
ก็ทำฉีกเลย
แนวกินไหมล่ะ
กินกินวิบาก
กินวิบาก
ไอ้ที่เขาก็ทำไปแล้ว
นะไอ้เหี้ยมันจะยากอะไรมันก็ก๊อปปี้ก๊อปวางเข้ามาดิ
โอ้ย
ก๊อปเข้ามาเลยกูว่า
เฮ้ยยุคนี้มันมี ไม่ได้ยุคนี้มันโดนอันนี้
โดนเรื่องอะไรวะ
ฮะ
โดนเรื่องอะไร
มึงไม่รู้จักซะแล้ว
อะไรอ่ะ
ชมรมชมรม
ชั่วโมงอะไรวะ
ว่าต้องฉีกต้องฉีกไม่ได้ไม่ได้ต้องฉีกต้องฉีกอย่างเดียว มึงต้องคิดอะไรใหม่ๆเชื่อกูต้องฉีก
ก็กูคิดไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยกูไม่ใช่อันนี้นักคิด
ว่าต้องฉีกอะ เดี๋ยวขอนอนหลับสักงีบอ่ะ ง่วง
ต้องค่อยๆคิดเว้ย
เหี้ย
งานพวกเนี้ย
อยากไปเล่นแล้วละ
กูว่านะเว้ย กูคิดออกแล้วแนวฉีกอะ
เหรอ
ว่างานนี้แม่งมาแน่ว่ะถ้ากูทำคลิปนี้ไป แนวฉีกอันนี้
จริงปะ
จริงดิ
ไอสัตว์มาละกู ดังแน่นอน
สรุปจะเอาแนวไหน
แนวฉีกเลย
แนวฉีก
แต่เราจะได้โดดเด่นกว่าเขา ตอนเขาทำมาหมดแล้วเงี้ยเราจะได้ฉีกไปไงเราเริ่มหัวแถว
จัดไปแนวฉีกก็แนวฉีกเพื่อนกูจัดให้กูรู้อยู่คลิปเนี้ยมาแน่
ตอนนี้มีแต่หัวตั้ง อืม
ไอ้เหี้ย
กินอะไรวะ
อ้าวแนวนี้ฉีกแน่นอนไอ้เหี้ยฉีกงานเนี้ยมาแน่
หืม ฉีกที่อะไร
เนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ฉีกไหมล่ะไอ้สัตว์
เฮ้ย
เนี่ยฉีกไหมล่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
เดี๋ยว
หืมไอ้เหี้ยฉีกไหมล่ะเนี่ยหืม
เดี๋ยว เดี๋ยว
หืมไอ้สัตว์
เดี๋ยว
หืมเนี่ยไอ้เหี้ยฉีกไหมล่ะเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยฮะฉีกไหมเอาไปทำคนเดียวเถอะไอ้เหี้ย คุยไม่รู้เรื่อง
ไอสัตว์ตัวที่แรกก็กางเกงในไอ้เหี้ยอันนี้แม่ง มึงยังมาเอาเสื้อกางเกงกูอีกเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โหจบเลยคันนี้ กูจะทำอะไรดีวะเนี่ย อือหือ ฉีกเลย ดีนะไอสัตว์เหลืองเกงในอันเดียว